ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนนะๆน้องๆทุกคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปวีดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผม พี่ๆนะๆคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบองค์ไหนก็แอดไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับ หลากหลายสายนะครับ พี่นะๆคนไหนสนใจสายใครก็แอดไลน์มานะผม ครับโอเคครับมาเริ่มที่องค์แรกเลยนะผม ครับ เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับ รุ่นเก้าหน้าเก้าสิบปีสามแปดนะผม สวยๆนะครับเป็นของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะผม นี่ครับ เก้าหน้าเก้าสิบนะครับปีสามแปดนะครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม ครับเป็นเหรียญหล่อหนาๆสวยๆนะผม นี่ครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม นี่ครับ เหรียญนี้ก็ที่ สองร้อยสี่สิบบาทพร้อมส่งนะผม พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม นี่ครับ รุ่นเก้าหน้าเก้าสิบนะครับ สองร้อยสี่สิบบาทพร้อมส่งครับโอเคครับผม ต่อไปก็เป็น นี่ครับ เหรียญหล่อนะครับยอดขุนพลนะผม ปีห้าสองนะครับของหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะผม นี่ครับ สวยๆนะผม นี่ครับหลังก็เป็นยันหลวงพ่อนะครับวนกนะครับ หลวงพ่อสาครนะครับนี่ครับยิงเลเซอร์นะครับ นี่ครับมีโค้ดนะครับ นี่ครับผม ยิงเลเซอร์ตรงนี้นะครับนี่ครับวนกนะครับหลวงพ่อสาครนะครับ พี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม ครับ หนึ่งสามเจ็ดหกแปดนะครับ เหรียญสวยๆเลยนะครับผมนี่ครับ พี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม นี่ครับไม่แน่ใจว่าเป็นชนวนทองแดงหรือว่าเนื้อนวะนะผม นี่ครับพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม นี่ครับ เดี๋ยวนี้ก็ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม พี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม นี่ครับสวยๆครับผม ลูกศิษย์ลูกหาน่าจะเล่นแพงอยู่นะครับ ผมได้มาก็แบ่งปันนะผม สี่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับโอเคครับผม พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม โอเคครับผม ต่อไปก็เป็น นี่ครับรูปหล่อนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะผมนี่ครับ ประกันแท้นะครับน่าจะเป็นพระใหม่นะครับ สร้างใหม่สร้างเยอะนะครับวัดนะผมประมาณปีสามกว่าสี่กว่านะครับ นี่ครับ หล่อสวยๆนะครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม นี่ครับจะอุดโค้ดใหญ่มากเลยครับนี่ครับ ใต้ฐานนะครับ อุดโค้ดใหญ่ๆเลยนะครับนี่ครับ ดูง่ายนะผมผิวน่าจะปีสามกว่านะครับ พี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม นี่ครับ องค์นี้ก็ที่ สองร้อยสี่สิบบาทนะครับ พร้อมส่งนะผม พี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม ครับ สองร้อยสี่สิบบาทพร้อมส่งครับ โอเคครับผม ต่อไปก็เป็น นี่ครับ รูปหล่อนะครับผมนี่ครับหลวงพ่อเปลืองนะครับ วัดบางคลานนะผม นี่ครับ อันนี้น่าจะรุ่นหนึ่งนะครับผมนี่ครับตอกนี่ครับ นี่น่าจะออกปีสองแปดนะผม พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม นี่ครับหลวงพ่อเปลืองนี่ท่านก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ พี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม นี่ครับเป็นหล่อโบราณนะครับ สวยๆนะผม นี่ครับ พี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม ครับองค์นี้ก็ที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม พี่นะนะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม ครับ ก็ฝากพี่ๆนะนะนะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบองค์ไหนก็แอดไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับอันนี้ก็ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ พิธีเดียวกับรุ่นปืนแตกนะผมปีสองแปดนะครับ ได้มวลสารสนวนเก่าปี หนึ่งห้ามาผสมนะครับ พี่น้าคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม สี่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับ โอเคครับผม ก็ฝากพี่นานะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบองค์ไหนก็แอดไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นะครับ โอเคครับผม